ไม่เอาเอาเหล้าเลยเอา
สวัสดีครับ ผมนายพัชรพลมางามเลขที่ สิบเอ็ด ครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนายสมชายแก้วจันทร์เลขที่ สิบแปด ครับผม วันนี้เราจะมาทำใบงานที่ สาม นะครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ
เอา
ครับ on breaker ครับผม
ไม่งั้นที่สอง
on breaker ครับ
แปลเสีย
สักครู่นะครับ
อ่าไม่งั้น
กดที่ Data ครับผม
ใช้คอมกดใช่ไหม
Data
นี่ครับอ่ามันจะมี
แล้วก็หาคำว่า
มีโปรแกรมอยู่ใช่ไหม
จ็อบ
เอ ซี แอล ครับผม
ก็มาเข้าอ่าโปรแกรม
นี่เอ ซี แอล
ซี เอ
เอ ซี แอล เสร็จก็
ซี เอครับ
หาคำว่า job
ปึ๊บพอมันขึ้นหน้านี้มานะครับลองอ่า
job เสร็จนะครับ
เราจะมากดมือมือมาอีกที
job เสร็จแล้วก็เลือกที่ Data นะครับผม
แค่มัน เดี๋ยว
Data เสร็จแล้วก็กดค้างขึ้นไว้
กลับพาไปงานดีกว่า
รอให้รีเลย์ทำงานนะครับ
ครับ รอให้รีเลย์ทำงานครับ แล้วกดซ้ายครับผม
เดี๋ยวนะก็ให้มันขึ้นหน้านี้
ค้างไว้ให้รีเลย์ทำงาน อ่า รีเลย์ทำงานแล้วครับผม
รีเลย์ทำงานแล้วนะครับตอนนี้
กดคำว่า control
แล้วก็
ครับ กดขึ้นนะครับ มอเตอร์จะกลับทางหมุนก็คือจะเป็น reverse นะครับ
ก็กดตรงนี้อ่า R ไปแปด V ให้เปลี่ยนเป็น
นี่ครับ
เค ที
กดลงจะเป็น forward นะครับ
เปลี่ยนเป็น เค ที
ตามถือครับ
อันที่ขอ อันนี้จะจำ
ครับกลุ่มผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ